เชิญเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะบุญขอบคุณค่ะพี่ขาขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะสดๆร้อนๆค่ะเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวานนี้เลยนะคะก็คือทางพีดีแล้วก็ทางทีมราชบุรีอะค่ะ
ปาชิเมเต้เอาชิดๆกันหน่อย
ก็คือมอบตำแหน่งเมื่อวานที่สตูนะคะ
อ่าพี่ฟ้ากับกระโปรง
ได้ประกอบครองแล้วกันหลังจากเสียใจมาหลายวัน
อะไรอย่างนั้น
ตอนตอนตอนที่ทราบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็บอกว่า คือจริงๆไม่มีอาการนอยเลย คือหนูรู้สึกดีใจมากๆ
ปาต้องโก
เพราะว่าหนูมองว่าเป็นโอกาสของเราค่ะ เพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆ
ปาต้องโกปาต้องโกขึ้นเลยค่ะ
เราต้องคว้าโอกาสไปกับเพราะตัวหนูเองเป็นคนชอบโอกาสมากๆตอนนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หนูจะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะทำเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดหนูหลายคนเขาก็จะพูดอยู่แล้วว่าภาคใต้ปีนี้ก็คือเดือดมาก
เหลือใคร ฝั่งนู้นมีใครไหมคะ ฝั่งนี้ใครคะ
แต่ถ้าเราได้แข่งกับคนเก่งมันจะทำให้เราเก่งขึ้นให้หนูมองว่าอย่าง
ทาน อ่ะใส่ไปอีกก่อนเหนื่อย
ตอนตอนแรกคือเตรียมตัวไปไหนหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
สามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ คือตอนนั้นคือเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนใต้ก่อนหน้านี้นะคะ
อะไรคะพี่ อะไรนะ
พอทางกองทางพีดีติดต่อมาหนูรับโอกาสทันทีเลย
เดี๋ยวไข่ให้อีฟเชิญเลยค่ะที่เดิมเลยค่ะสวนเลย เดี๋ยวไข่ให้อีฟ
ใช่
แล้วเคลียร์เคลียร์ทางนั้นเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าพอทางกองได้ คุยพูดคุยอะค่ะ หนูก็จะแจ้งก่อนก่อนที่ประกาศจะออกค่ะใช่
ทางพี่นาแกก็เลยต้องหาเพิ่ม
ใช่
แล้วเริ่มแล้วเริ่มภารกิจยัง
สุดๆเลย อะไรนะคะ
เริ่มภารกิจยัง
เริ่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็อ่าเมื่อวานนี้เพิ่งถ่าย portrait กันค่ะถ่าย port เพื่อส่งกองใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็เสร็จประมาณเที่ยงคืนค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้วางแผน
คุณทาน
การทำแคมเปญ สามแสนห้า
เราต้องจัดจัดระเบียบในการทำงานของเราใหม่ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะจัดระเบียบเพราะว่าจริงๆหนูทำงานประจำด้วยแต่ว่า
น้องๆมี Perfect มาค่ะสามคน
ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีมีการพูดคุยหนูว่าไม่มีปัญหาค่ะใช่
ไม่มีปัญหา
เห็นวันนี้ลงพอร์ต
อ่ามี Perfect Thailand
ลงภาพแล้ว
ลงภาพแล้วกันแล้วก็ทำหม้อตาลไปทำงาน ผมหม้อตาล
โอเคหรือว่าปีหน้า
ใช่
เข้ากองใหญ่
ค่ะ
เราได้เจอกันสองปีซ้อน
สองปีซ้อนค่ะ จริงๆแล้วหนูก็เพิ่งแบบเหมือนมาย้อนคิด
อืม
อีกรอบหนึ่งก็คือหนูก็มีความโชคดีตรงที่ปีที่แล้วหนูประกวดสมุทรสงครามใช่ไหมคะเวทีแรกมงเลยก็คือประกวดแค่จังหวัดเดียวแล้วก็มงเลยแล้วก็มาตอนอ่าปีสองพันยี่สิบห้า
อ่าหมดยังคะอ่า พี เอ็น ไอทั้งหมดค่ะ
ก็ประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีก็ได้รองหนึ่งแต่กำลังจะไปประกวดจังหวัดอื่นยังไม่ได้เริ่มกิจกรรมนะคะ
พี เอ็น ไอพี เอ็น ไอ พี เอ็นไอขึ้นค่ะไม่ยืนรอค่ะเรียกเรา
ก็ได้มง
อ่า พี เอ็น ไอขอเป็นอ่าพอแล้วนะคะพอหนูแล้วนะ
ได้รับรอย ได้รับรอยค่ะ
และสำหรับตอนวันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยคู่แข่งเราเนี่ย
เดี๋ยวพี เอ็นไอขอเป็นอ่ามิสแกรนด์ซอฟต์ เลยและคุณโซมา
แกนวอยเนี่ยเห็นเห็นเลยว่าเป็นยังไง
ขอบคุณอิงฟ้ามากค่ะ
คิดว่าเราหนักใจหรือว่าจะต้องไปเรียนเพิ่มหรืออะไรไหม
จริงจริงๆแล้วอะค่ะมัน
ยังมีเวลา
ใช่ยังมีเวลาคือทุกสิ่งอย่างสามารถเรียนแล้วก็สามารถพัฒนาได้อยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตัวหนูเองก็ทางตอนนี้ทางกองก็มีลงคอร์สให้หนูแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ่าฮะ อืม
แต่จริงๆแล้วก็
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
แดนเซอร์ลูกทุ่งก็ได้อยู่นะคะ
อ่าฮะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะคะ
โอเค
ออฟฟีนันดาบอมมือ
ยัง ยังไงอ่ะถ้าถ้าเราไม่ท้อเราสู้เราศึกษาเราไขว่คว้ามันก็มีโอกาส
มาสิ
ใช่
ทุกคน
พีบีทั้งหมด
ค่ะเพราะว่า
ทุกคนมันไม่แก่
เชิญค่ะรูปค่ะถ้าไม่ไม่ไฟมาที่ล่าง
ใช่เพราะว่ายังมีเวลาค่ะยังไงหนูจะทำการบ้านให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆเลยใช่ค่ะก็
มาจะเป็นเจ้าของงาน บอกเออมาเฟียค่ะ
หนูเราไม่ต้องกลัวใครเราเรากลัวตัวเองดีกว่าเพราะพลาดก็พลาดที่ตัวเราเอง
ไหนบอกเป็นทีไง
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูอีกสักปีนะคะ
อ่าโอเคโชคดี
มาที่เงินรางวัลค่ะ
เอาฝากฝากฝากด้อมโซเชียลมีเดียหน่อย
ยินดีด้วยยินดีด้วย อ่า
ค่ะฝากด้อมหน่อยนะคะก็คือด้อมหนูเนี่ยยังชื่อเดิมวิกานดามาครับนะคะ
ทีวีไทยยังอยู่เชิญค่ะ
ยังไงก็สามารถสแกนเข้าด้อมที่หน้าโปรไฟล์หนูได้เลยทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ สามารถสแกนเข้าด้อมหนูได้เลยนะคะอ่า Facebook จะเป็นแป้งวิกานดาภาษาอังกฤษนะคะ Instagram จะเป็น underscore แป้ง underscore วิกานดานะคะ รวมถึง TikTok ค่ะจะ
เอาเอาทีไปค่ะทีวีถ่ายรูปค่ะ
อาจจะเป็นแป้ง underscore วิกานดาค่ะยังไงก็ให้กำลังใจหนูกันเยอะๆนะคะ
ทีวีทั้งหมดทีวีเชิญค่ะพี่เฉพาะทีวีนะ
อ่าโอเคฝากให้กำลังใจน้องเขา
อ่ายินดีด้วย
ขาแบกแผงนะคะ
ด้วยอ่ามามามา
อ่ายินดีด้วย
ใครมาบอก